สวัสดีค่ะ ที่นี่รวมทรัพย์ สุขาดีมีความสุข Gentlemen Ladies
สะอาดห้องน้ำของเราสะอาดไม่มีคราบสกปรกและยังมีกลิ่นที่หอมไม่เหม็นอีกด้วยค่ะ
สะดวกห้องน้ำของเรามีทั้งเพศชายและเพศหญิง และมีสบู่เพื่อล้างมือ และอ่างล้างมือและทิชชู่ให้ค่ะ
สบาย ห้องน้ำที่นี่สบาย มีทั้งระบบประปา และระบบไฟฟ้าที่ดี มีแสงสว่างส่องทั้งภายนอกและภายใน ที่นี่ครูนักเรียนผู้ปกครองสามารถใช้ห้องน้ำร่วมกันได้ โดยไม่แบ่งแยก เพราะห้องน้ำที่นี่ดี สะอาดและปลอดภัย สบายใจทุกครั้งที่ได้ใช้
สุขลักษณะห้องน้ำของเรามีอ่างล้างมือและมีกระดาษชำระและกระดาษห่อผ้าอนามัยไว้ให้ใช้ด้วยค่ะ
สวยงาม ห้องน้ำของเรามีบรรยากาศที่น่าใช้และกลิ่นหอมอบอวลไปด้วยกลิ่นของธรรมชาติ อาทิใบมะกรูด เพื่อช่วยเพิ่มบรรยากาศที่น่าใช้ให้แก่ผู้ใช้นั่นเองค่ะ
เดี๋ยวเราไปถามความรู้สึกของผู้ใช้จริงกันค่ะ น้องคะน้องคะ ความรู้สึกของผู้ใช้จริงเป็นยังไงบ้างคะ
สะอาดสะดวกสบาย ถูกสุขลักษณะ สวยงาม สุดยอดมากเลยค่ะ
ยอดมากเลยค่ะ